สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาเยี่ยมบ้านของเพื่อนนะคะ อ่า บ้านเก่าแล้วนะคะ ประมาณหนึ่งร้อยปี มาแล้ว ไป เนี่ย มีต้นซากุระอยู่หน้าบ้าน อ่า และตอนนี้เรากำลัง อ่า เพื่อนกำลังรีโนเวทบ้านนะคะ ไว้ทำเป็น อ่า ร้านกาแฟ เวลามีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะคะ โอเค มีซากุระอยู่ อืม ว้าว <laughs> แล้วก็มี เอ่อ บ่อน้ำนะคะ บ่ออยู่หน้าบ้านด้วย ต้นซากุระ ดอกเหลืองๆนั่นคือดอกทัมโปโปะนะคะ อ่า บรรยากาศดูธรรมชาติ อืม โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูในร้านกาแฟกันนะคะ